สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะชวนมาทำข้าวผัดปลากระป๋องนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆที่ไม่น่าเชื่อนะครับ เข้ากันแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ ผมเริ่มต้นจากการทอดไข่ดาวนะครับ2ฟอง อันนี้คือทอดตามใจชอบเลยนะครับ หลังจากนั้นเราตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับ พอกระเทียมเริ่มหอมเราใส่ปลากระป๋องลงไป1กระป๋องครับ ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะครับ ตอนนี้เรายังใช้ไฟอ่อนอยู่นะครับ ค่อยๆคั่วให้น้ำปลากระป๋องมันเดือดแล้วก็หอมนะครับ พอเริ่มหอมได้ที่เราใส่แครอทซอยลงไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ข้าวหอมมะลิ1ถ้วย แล้วก็ซอสฝาเขียวประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ทำการ ผัดนะครับ ให้ส่วนผสมของน้ำปลากระป๋องมันซึมเข้าไปในข้าวนะครับ แรกๆมันก็จะเปียกนะครับ เราก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ มันก็จะค่อยๆงวดแล้วก็แห้งขึ้น นะครับ ถ้ามันแห้งมากเราเติมน้ำมันเล็กน้อยได้ เติมพริกซอยลงไป1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็หัวหอมซอยลงไป1หัวครับ ผัดอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน นะครับ พอเริ่มได้ที่เราก็ใส่ นะครับ ต้นหอมซอยลงไป นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เรากิน เป็นข้าวผัดนะครับ ก็รสชาติกลมกล่อมอร่อยมาก นะครับ ยังไงท่านที่ไม่เคยทำลองทำทานดูแล้วติดใจเลยนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ก็เป็นเมนูที่เด็กๆน่าจะชอบ นะครับ อร่อยมากครับ